สวัสดีค่ะ คันที่จะแนะนำวันนี้นะคะ เป็น Toyota Commuter All New ปี สองพันยี่สิบสาม เกียร์ออโต้สีขาวค่ะ เดี๋ยวพาชมนะคะ เพิ่งแต่งเสร็จเลยค่ะ แผงประตูด้านหน้าทั้งสองข้างหุ้มหนังแบบมีไฟผ้าม่านพรีเมียมค่ะ ห้องคนขับด้านหน้านะคะ ด้านบนก็จะเป็นแผงควบคุมระบบไฟ กล้องหน้าแบบบันทึก จอ Android ขนาด สิบ นิ้วค่ะ เกียร์ออโต้ คอนโซลปรีค่ะ เรามีไมค์ให้สองตัวค่ะ พร้อมร้องคาราโอเกะได้เลยค่ะ ชุดแต่งนะคะ ลงเป็นบันไดมีไฟ ประตูดูด คอนโซลอะคริลิกแบบใสค่ะ มีไฟวิ่งนะคะ มีจุดชาร์จ ยู เอส บี รอบคัน ห้า จุดค่ะ ประมาณรอบคัน คันนี้เป็นโทนสีน้ำตาล ตัดครีมเหลืองค่ะ ลงเป็นเบาะสามแถว หมอนทรงมิกกี้เมาส์ เบลต์ออโต้สามจุดค่ะ เป็นเบาะใหม่นะคะ ปูพื้นใหม่ นี่ค่ะ สามแถว จะใช้เป็นรถในครอบครัวหรือรับจ้างก็เหมาะมากๆเลยค่ะ หลังคา วี ไอ พี แต่งใหม่ค่ะ อันนี้เป็นดีไซน์ใหม่นะคะ ที่ออกแบบโดย สาม เค ค่ะ เป็นท้องทะเลนะคะ จะมีปลาโลมาสามตัวค่ะ นี่ค่ะ ดีไซน์สวยมาก รอบๆอ่างก็จะมีไฟนะคะ สามารถเปลี่ยนสีได้ ช่องแอร์จะกระจายอยู่รอบอ่างค่ะ ความเย็นก็จะ flow ทั่วทั้งคัน ทีวีจอสไลด์ไฟฟ้า ยี่สิบสี่ นิ้ว ลำโพงกลางแบบมีไฟค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็จะมีพื้นที่ในการวางสัมภาระ ลงเป็นตู้ซับอะคริลิกดอก สิบ นิ้ว เราเพิ่มลำโพงกลางลำโพงแหลมให้อีกหนึ่งคู่ค่ะ เพื่อความคมชัดให้กับระบบเสียง ลงเป็นแอร์ไมโครบัสใหม่ ซาวหลัง ระบบไฟจากด้านหลังค่ะ คันนี้ไฟสว่างมากเลยนะคะ แต่ว่าเราสามารถเลือกเปิดนะคะได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเปิดทั้งหมดค่ะ เกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบสาม สีขาว ราคาตามที่ลงไว้เลยค่ะ พร้อมเปิดให้คุณลูกค้าได้เลือกชมแล้วนะคะ